สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พามาเบิ่งบักเชอรี่เด้อค่ะเด้อ บักเชอรี่อยู่ไสเนี่ยค่ะ กำลังจะสุกก็มี เหิมก็มี ดิบก็มีเด้อค่ะเด้อ นี่ เหิมก็มี เขียวอยู่ก็มี มีหลาย <laughs> พุ้นน่ะ หน่วยมันเนาะค่ะเนาะ เขียวอยู่ก็มี พุ้นน่ะ โอ้ย แต่อ่อนซ้อน แต่คันแข้ว คันแข้วเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดก น่ะ กุ้มเป็นก้อนอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย ดอกก็มี อันใดดอกก็มีนั่น ดอกสีชมพูอมม่วงเนาะค่ะเด้อ เขาก็มีดอกอยู่ปะปายค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ดอกหลายเต็มต้นดอกค่ะ เขาก็มีดอกมั่งนี่ หน่วยเขาพุ้นน่ะ หน่วยเขาสิบ่หยุดนั่นดิ สิมีอยู่เรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ยายใสปลูกบักเชอรี่ บ่เคยว่าสิบ่มีหน่วยเด้อค่ะ มีอยู่ตลอดค่ะ เห็นบ่ มีอยู่ตลอดนะคะ บ่คือว่าสิ บ่ มีอยู่ซุหม่องซุแก่เนาะเนาะ เนี่ย มีอยู่ซุหม่องซุแก่ค่ะ บ่ ไปง่าใดกิ่งใดก็มีค่ะ เห็นบ่ โอ้ย บ่เคยว่าสิผิดหวังแล้วเนาะ นะ หน่วย โอ้ย อยู่ซุหม่องซุแก่เด้อค่ะ แต่ว่ากิ่งนี่ แถวนี้บ่ค่อยอันนั้นเนาะ มันก็มี มันถึงบ่หลายแถวๆนั้น จะมีหน่วยอยู่ตลอดค่ะ นี่เบิ่ง หน่วยตะเปาะตะแปะหน่อยหน่อยๆนิดๆ มีเมื่อ แต่ว่ากิ่งนี่เพิ่งตัดใหม่ เขาก็เลยบ่ทันเป็นหน่วยเนาะเนาะ อ่อนซ้อน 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 อ่อนซ้อนหลายคัก ตัด ยายใสตัดอันกิ่งเขาอันออกเด้อค่ะ ถ้ากิ่งมันสิหลาย มันสิเฟื่อยกว่านี้ค่ะ เพราะว่ายายใสตัดออก เพราะว่ามันเกะกะทางเขา ทางมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ตอนแรกเขาสิไปจั่งซี้ โอ้ย ฮอดจูหลังคา เป็นทางโค้งไปฮอดจูหลังคาพุ้นเนาะค่ะเนาะ เป็นนั่นไปเลยค่ะ ก็เลยว่าตัดออก ยามรถน้องนุ่งลูกหลานเขามา มันเขามาจอดนี่บ่ได้ มันคางาเขา ก็เลยตัดออก มันก็เลยเหลือประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ที่กิ่งเขาสิออกมาฮอดพี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เชอรี่ค่ะ พอได้เก็บกินค่ะเพื่อนๆ ที่เหลืออันสูงๆ พู้นนกเขาก็มาเอาเนาะ กินเนาะ เนาะ ทั้งคนทั้งนก <laughs> บ่ได้เซา บ่ได้อยู่เซาดอก ได้กินตลอดค่ะ ทั้งคนทั้งนกค่ะ พามาเบิ่งบักเชอรี่บ้านยายใสนะคะ หน่วยเป่งๆ เป่งๆ ค่ะ หน่วยเป่งๆ เป่งๆ จ้า แดงอิ้งอยู่นะคะ